วันนี้คุณบุญมีอายุ ยี่สิบสาม ปีนะมีเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท และจ่ายประกันสังคมไปเดือนละเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณบุญมีไม่มีค่าลดหย่อนอะไรอื่นๆเลยนะ คุณบุญมีนะคะจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เวลาที่เราคำนวณเงินได้นะนักลงทุนต้องรู้จักคำนี้ก่อนนะคะ เรียกว่าเงินได้สุทธิเงินได้หักค่าใช้จ่ายนะคะหักค่าลดหย่อนก็จะได้เป็นเงินได้สุทธิเนาะอ่ะโอเค มาดูพร้อมกัน เงินได้ที่เป็นแบบเงินเดือนนะคะ หรือว่าค่าจ้างเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเงินได้มาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งแล้วก็เวลาที่เราคำนวณเงินได้เราจะคำนวณเป็นรายปี เงินเดือน สองหมื่นครับดังนั้นเงินได้ทั้งปีของคุณบุญมีก็คือ สองหมื่นคูณสิบสอง คือ สองแสนสี่หมื่น บาท เงินได้มาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งมันสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่แต่ไม่เกินแสนเดียว มันเป็นกฎหมายเนาะดังนั้นคุณบุญมีก็จะหักค่าใช้จ่ายนะคะ ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งได้ หนึ่งแสน บาท ถัดมาค่ะพจน์สุดท้ายนะคะ เรื่องของการลดหย่อนประกันก็ไม่ได้ซื้อนะกองทุนลดหย่อนภาษีก็ไม่ได้ซื้อปกติแล้วนะนักลงทุนสามารถเอาประกันสังคมนะคะ ที่นักลงทุนได้จ่ายไปเนี่ยเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของค่าลดหย่อนได้ เก้าพัน บาท แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะนะที่นักลงทุนอาจจะไม่รู้ก็คือค่าลดหย่อนส่วนบุคคลทุกคนได้อีกคนละ หกหมื่น บาท ก็คือมี เก้าพัน นะคะ แล้วก็มีอีก หกหมื่น บาท ดังนั้นคุณบุญมีนะคะ มีเงินได้สุทธิ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เราก็จะเอาเงินได้สุทธิไปคำนวณภาษีตามอัตราขั้นบันได เอาเงินได้สุทธิมาคำนวณนะช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่น แรกนะคะ จะได้รับการยกเว้นเนาะนั้นก็เล่นชิงฉับไปนะคะ เพิ่มขึ้นทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แต่ว่าเงินได้ในแต่ละช่วงนะคะนะที่จะเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ มันจะมีเงินได้ในแต่ละช่วงไม่เท่ากัน โอเค ไม่เป็นไร เอาคุณบุญมีก่อน เงินได้สุทธิ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท มันจะเข้าชั้นเงินได้แค่ชั้นแรกเท่านั้นเองศูนย์ถึงแสนห้าหมื่นบาทแรกนะคะนะนักลงทุนจะได้รับการยกเว้นภาษีเนาะดังนั้นภาษีที่คุณบุญมีต้องเสียก็คือศูนย์เลย วันนี้ถ้าคุณมีเงินได้มีเงินเดือน สองหมื่น นะคะนักลงทุนจะยังไม่สนใจเรื่องของการลดหย่อนหรอกสนใจไม่แคร์เรื่องภาษีไม่สนใจจริงไหมเพราะว่าอะไรเพราะไม่เสียภาษีไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งนะโดนปรับแล้ว <laughs> ไปรู้ตัวอีกทีตอนฐานภาษีสูงๆนะนะคะ คุณบุญมีนะคะ ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีที่มีเงินเดือน สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ คุณบุญมีก็ยังไม่เสียภาษี อายุ ยี่สิบสาม นะสรรพากรยังไม่ตัดผ่านชีวิตเรานะ